สวัสดีครับ แฟนๆ วอลเลย์บอล แฟนๆ บ่าวสองลูก ศุกร์ที่ 3 พฤษภาคม 2567 มีรายการกีฬา มีวอลเลย์บอลครับ โปรวอลเลย์บอลเฟเดเรชั่น สหรัฐอเมริกา มาเช้า 6 นาฬิกาครับ โคลัมบัสเฟอร์รี่ พบแอตแลนตาไวบ์ ติดตามเชียร์ ติดตามชมให้กำลังใจนักกีฬาเก่ง อย่าลืมครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวสองลูก กดติดตามช่องไว้ด้วย แล้วเชียร์กีฬาชมกีฬาด้วยกันครับ นอกจากนั้นมีรายการกีฬาต่างประเทศในประเทศที่น่าสนใจวันนี้ 3 พฤษภาคม มีลิงก์กีฬามาปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ เชียร์กีฬาด้วยกัน ชมกีฬาด้วยกัน สวัสดีครับ